สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาครับจักหน่อย ฮ้อยยามหำต่งคือเก่าครับผม สิพาเบิ่งควายสาว สูง 137 138 ได้เด้อพี่น้อง 138 นี่ได้อยู่เด้ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่น หน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อ อีผู้ดีใหญ่ตัวนี้ ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวก็มีคือเขาอยู่เด้อ สันปะคอเข้าไปเคียงกะติดมาจักหน่อยอยู่นั่นล่ะเนาะ คือเพิ่นว่าพี่น้องครับ นี่ครับ หน้าตาเพิ่น เบิ่งผิวพรรณเพิ่นพี่น้อง หน้าตาผิวพรรณดี สูง 138 เนี่ย ผิวพรรณดี นี่ครับ เบิ่งท่าเพิ่นยืนพี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นยืนพุ้นนะ ยืนปานนางเอก ยืนปานนางเอกเนาะครับเนาะ เบิ่งทางท้ายเพิ่นครับ เบิ่งทางท้ายเพิ่น เบิ่งทางท้าย ท้ายเพิ่นก็ใหญ่อยู่ครับผม เนี่ย ท้ายเพิ่นใหญ่อยู่เด้ นมครบสี่เต้าหางบ่ดอกเนาะครับเนาะ นมครบสี่เต้าหางไม่ดอก เนี่ย เล็บดี เล็บดี เล็บหน้าเล็บหลังดีเบิดครับ เล็บหน้าเล็บหลังโอเคหมดนะครับ ผู้ใดกำลังมองหาควายสาวไปเลี้ยง ไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปก็ไปผสมเอาครับพี่น้อง ไปผสมไปทับเอา ผมได้มาเพิ่นก็ว่าทันได้ท้องเนาะ ทันได้ผสมจักเทื่อเพิ่นน่ะว่า เขาเจ้าว่าจั่งซั้น ซื้อมา เนี่ย เบิ่งครับ ลำตัวเบิ่งขาวเบิ่ง เป็นตาเลี้ยงครับ หน้าตาดีอยู่ ซื้อไปก็บ่ขาดทุนดอกพี่น้อง ผู้ใดซื้อไปก็ได้ สูง 138 เซนติเมตร เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มันก็คือว่าแล้วเนาะ เบิ่งในกล้องกับเบิ่งตัวจริงก็บ่คือกัน หรือผู้ใดอยากก็เบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งครับ เนี่ย อยากเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่ง เนี่ย เพิ่นเอาย่าง ย่างให้เพิ่นเบิ่งดู นี่ครับ ย่าง ควายตัวนี้ผมเปิดราคาไว้ 79,000 เด้อพี่น้องเด้อ 79,000 อยู่ขอนแก่น อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านสว่าง ตำบลห้วยเตย บ้านสว่าง ตำบลห้วยเตย อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น 79,000 ครับผม เบอร์โทร 0885374557 0885374557 ครับ ฮ้อยสยามหำต่งนะพี่น้องเด้อ ลองโทรมาต่อรองและคุยราคากันได้นะครับเด้อ ลดค่าเรียกให้ลดให้กันได้อยู่ดอก เอา สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับผม